สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาพบกันต่อ ซึ่งเป็นรายการที่ให้ความรู้ในการชมพระเรื่องด้าน ดูเนื้อกับดูผิว นะครับแล้วก็มีของเก่ามาเปรียบเทียบให้ท่านชม แล้วก็มีผู้ที่ชื่นชอบให้ความบอกว่า อาจารย์สุทัศน์ให้ความรู้ได้ดีมาก ผมก็จะพูดไปตามความจริง นะครับ ส่วนมากผมจะไม่ให้ดู เรื่องพิมพ์ แล้วยิ่งตำหนินี่ผม ยิ่งไม่ให้เปรียบเทียบเลย ให้ดูเนื้อเป็นหลัก เพราะว่าพระสมัยก่อนนั้น เขา ทำแบบทำพิมพ์เนี่ย เขาแกะด้วยมือ เขาสร้างมาด้วยมือเขาไม่ได้ทำมาจากคอมพิวเตอร์ เอาคอมพิวเตอร์ไปช่วย ในการแกะพิมพ์ไม่ใช่ แล้วเขาใช้กดพิมพ์เขาไม่ได้เทหรือเขาเขาเท แล้วก็ กดพิมพ์ เขาไม่ได้ปั๊มพระออกมาอยู่นี้ ถ้าสมัยนี้นี่ ก็เปรียบเสมือนกับไปทำแก้วทำขวด ทำถ้วยทำจานนะจะออกมาเหมือนกันเลย แต่สมัยก่อนไม่ใช่เดี๋ยวมาชม รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาให้ความรู้ในการ ดูเนื้อพระนะครับแล้วก็มาดูพิมพ์พระกัน ว่าพระ พิมพ์นี้ออกจากที่ไหนกุไหนจังหวัดไหนนะครับ ครับวันนี้ก็มาชม พระ ของจังหวัดสุโขทัยกันนะ จังหวัดสุโขทัยก็เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประเทศไทย บรรพบุรุษของเราก็ได้สร้างพระ นะครับไปเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ เอาไว้เคารพบูชานะครับ ก็ได้ ทำพิมพ์ ต่างๆออกมาหลากหลาย ทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสาน ก็ทำกันแทบทุกจังหวัด วันนี้ก็ ผมได้นำ เอาพระ ของสุโขทัยนะครับ เป็นพระลีลาที่สวยงาม นะฮะสวยสวยสุดๆเลยนะครับ และเป็นพระเนื้อดิน เรียกว่าลีลา ถ้ำหีบนะกุถ้ำหีบนะครับพระลีลากุถ้ำหีบ ของ จังหวัดสุโขทัย ครับมันก็มาชม มาดูเนื้อ นะครับมาดูเนื้อกันเลย อันนี้ผมก็เลี่ยมพลาสติกแบบเขาเรียกว่าประกายประกายเงินนะมีประกายเงินประกายทองนะครับ เนี่ยฮะตรงนี้ครับนะเป็น เงินนะไม่ใช่พลาสติกแบบ ใสๆธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ คนที่คิดค้น ทำให้การเลี่ยมพระอะไรต่ออะไรสวยงามขึ้นมาดูเนื้อนะครับ แล้วพระเนี่ย ขึ้นหลายกลุ่หลายวัด นะครับไม่ใช่มีแต่ถ้ำหีบแต่อันนี้เป็นพิมพ์ของวัดถ้ำหีบเลยนะครับแล้วก็มีพิมพ์ ที่ขึ้นวัดมหาธาตุมี วัดคุยมะตูมีแล้วก็ตะพานหิน เจดีย์สูงอะไรพวกนี้นะมันไม่ใช่ขึ้นที่ถ้ำหีบและถ้ำหีบเนี่ยจะมีกุล่างกุบนด้วยนะแล้วก็จะอยู่ยอดเจดีย์อยู่กลางเจดีย์อยู่ฐานเจดีย์มี แล้วก็อยู่ทางด้านล่างอีกนะครับ นะ แล้วเนื้อพระเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าอยู่ใน เ เนื้อพระของ ลีลาถ้ำหีบเนี่ยนะครับ นะเขาเขาเขาจะเรียกลีลาถ้ำหีบแต่ก็ออกหลายวัดนะครับ ถ้ำหีบเนี่ยคืออยู่มันมีของวัดถ้ำหีบเลยนะ แล้วก็เนื้อนี่มีหลายหลายหลายอย่างถ้าส่วนมากจะอยู่ในไหนะฮะ ในไหเนี่ยทีนี้มันไม่มันไม่ถูกลมถูก เอ่อ ไม่มันเจอแต่อุณหภูมินะครับ ร้อนหนาวเย็นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไปเจอพวกลมพวก เอ่อ ความชื้นที่มีน้ำไหลอะไรไปเพราะว่า เอ่อ พระถ้ำหีบเนี่ยเขาจะอยู่ในส่วนมากจะอยู่ในไหนะ นะครับ บางบางถ้าอยู่กลางๆ เจดีย์อยู่ใต้ฐานเนี่ยอาจารย์ผมเล่าว่าพวกนี้จะมีคราบนะครับเพราะถูกอากาศอะไรต่ออะไรแต่ถ้าอยู่ยน ยอดเจดีย์เนี่ยเขาจะไม่ถูกอะไร จะเป็น พระใหม่เดี๋ยวว่าน่าจะเอามาให้ดูนะพระที่อยู่ใน ยอดเจดีย์นะครับเนี่ยสวยฮะ นะฮะอันนี้อันนี้เป็นตัดปีกกว้างนะตัดปีกกว้างบางคนเนี่ยต้องกว้างเท่านี้สูงเท่านี้ ไม่ใช่ มันจะมีตั้งแต่เจ็ดเจ็ดเซนฮะเจ็ดเซนครึ่งเจ็ดเซนเจ็ดเซนครึ่ง องค์เนี้ยแปดแปดแปดเซนครึ่งนะครับเฉพาะองค์พระนะ นะอันเนี้ยจะเป็นนะครับ เนี่ย จะแปดเซนครึ่งนะฮะ อ่าองค์นี้ก็ตัดปีกกว้างแต่ยังไม่ถึงอันนี้อันนี้จะกว้างกว่า นะครับอันนี้ก็กว้างแต่แต่อันนี้จะกว้างกว่าอยู่ที่ เขาตัดเมื่อสมัยก่อนนะดูเนื้อฮะเนี่ยครับ เอาทีนี้รู้ยังไงว่าเอออันนี้เป็นพระเก่าพระอะไร ก็นี่ไง เนี่ย พระองค์เนี้ย ไม่ใช่พระที่เขากดพิมพ์แล้วหรือหรือหล่ออะไรมานะครับเป็น เป็นอิฐเก่าเนี่ยฮะ นะดูนะ เป็นหินเก่าอิฐเก่าแล้วเขามาแกะครับเขามาแกะเป็นพระ อัฏฐารสนะฮะ ยืน นะเป็นพระอัฏฐารสนะฮะ แล้วทีนี้ก็ไปเทียบเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยผมมีอย่างนี้ไงผมมี ของเก่าแล้วก็เนื้ออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ย พระแผงเนี่ย นะครับ นะครับแล้วก็มีอย่างนี้ฮะ เนี่ย ผมมีของเก่าเนี่ยนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยดิน นะครับเนี่ยแต่พระที่ได้มาเนี่ยอย่างเงี้ย ผมรู้อะ ได้มาไงผมเกิดมาผมก็เกิดมาพอผมจำความได้ผมก็เห็นอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็น่า อยู่กับ เป็นพระมรดกด้วยแล้วก็ เกิดมาผมก็เห็นละ นะครับที่จำความได้เนี่ยนะครับผมมีเทียบอย่างนี้นะ ผมไม่ใช่เซียน แต่ ผมพิจารณาแล้วก็มีหลักฐานนะครับเนี่ยมีของเก่าไว้เทียบเพราะว่าตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อเก็บไว้นะแล้วก็ มารุ่นผม ถึงรุ่นผมนะครับก็ ลูกชายสองคนแล้วก็มีหลานสาวหลานชาย นะเขาก็เอาไปใช้แล้วทีนี้ก็มาให้ผมบอกพ่อ เอาแบ่งปันให้คนอื่นไปใช้กันบ้าง เก็บไว้ทำไมเยอะแยะอะไรเงี้ยนะคือเขา เขาไม่ใช่เป็นคนที่แบบ สะสมอะไรเขาเป็นเด็กแบบรุ่นใหม่ นะครับไปไปทางด้านที่เขา เขาเขาไม่สะสม ผมก็เลย เออออกมา ทำ YouTube นะครับ ทำคลิปวิดีโอ ไลฟ์สดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็มาแบ่งปันให้กับผู้ที่อยากจะได้นะครับ นะฮะดูเนื้อพระนะครับ นะพระอุมันจะเป็นอย่างนี้เนื้ออย่างนี้นะครับ นะถ้าเจอเนื้อแบบเนี้ยเก็บเลยครับเก็บให้หมดเลย นะ เนี่ยพวกลาพวกอะไรเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยมันจะล้างไม่ออกหรอกนะครับ นะ เอาครับก็ฝากไว้นะผมเป็นข้าราชการครูบำนาญ นะเกษียณมาสิบปีแล้ว ก็เพิ่งจะเอาออกมาได้ประมาณสัก ออก คลิปวิดีโอออกมาก็ประมาณสัก ได้ปีหนึ่งนะครับ